ป๊าดยายจ่อยนั่งกินขนมจีนท่านผู้ชมโลกมันร้อน <laughs> แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บๆกินแทนข้าวได้เด้อท่านผู้ชม
ยายจ่อยกับลูกสาว กินขนมจีนกับดอกแคติ ดอกแคป่าบ่
แซ่บบาท ต้องสิกินกับหยังไว้พักบ่สิมา
กินหยังก็บ่แซ่บไว้มันร้อนเนาะ
แล้วทุกมื้อยังตัวนึงค่ะ
กินขนมจีนฮอดบ่มีผัก
นี่ผัก บ่ขมแห้ง
กินบักพริก
แซ่บ ปิ้ง
ตักน้ำหน่อยมีน้ำสด
ตักหน่อยเว้ย
ตามสบายยายจ่อยกับรจนานะจ๊ะ
ขาดบ่ได้ ก็คือขนมจีนเส้น
ขาดเส้นบ่ได้
ขาดเส้นบ่ได้ รสแซ่บแซ่บเลย
ไอ้รถสิไปเฮ็ดงานหรือสิมานี่ มาหรือสิไป
มาแล้ว
อ๋อหัวตะมาติอ๋ออาทิตย์นี้ยามเว้น
แม่น
ทางสงกรานต์ดึก
หยุดจักมื้อ
คือจังมือ
3 4
สี่เขาคือพอกัน
5 13 14 15
16 17เปิดงาน คือกัน
น้องออนบอก
เบิ่งยายจ่อยเบิ่งเบิ่งท่านั่งยายจ่อย
น้ำไปใส่
น้ำมันไปเที่ยว เอาบ่หวดหลายเนาะขนาดว่า
น้ำมันแห้งเบิด ทำน้ำยาอีหยัง
น้ำยาป่า
มันคือบ่มีป่าเลยล่ะ มันคือบ่มีป่า มันคือมีแต่เส้นขนมจีนเลย
ปลาทู
บ่ได้หาผักบ่ได้หาปลามันนำ
ใช้ปลาทูตัวหนึ่ง กินแบบง่ายๆจำ2-3 บาทก็เฮ็ดได้เลย แต่ว่ามีเครื่องมัน
อิ่มบ่
บอกบ่ค่ะ ไปตักเอาอีก ให้มันอิ่ม
ยายจ่อยกินแต่ขนมจีน ซุมื้อซุมื้อ
บ่เบื่อเด้อ แซ่บเด้อ
ตั้งแต่รู้จักยายจ่อยมานี่จักปีแล้วนี่ ฮะ
จักปี
กินแต่ขนมจีน กินแต่ข้าวปุ้น หลายปีพะโล้
ขาดบ่ได้
บ่แม่น 4-5 ปีแล้วบ่
บ่พูดแล้ว
เออ เห็นยายจ่อยกินแต่ขนมจีน แซ่บ
ขาดบ่ได้ ขาดขนมเส้นคือว่าเหมือนขาดใจไงไม่รู้
นู่น หมดแล้ว
ค่ะ เบิด
หมดถ้วยหมดชาม
อย่าไปเบิ้ล
รจนาเบิดแล้ว
เราจะน่าหิวข้าว
ยายจ่อยก็ใกล้เบิดแล้ว
ตักอีกแล้ว เขา
เขา
เขาเกิดไหม
เบิ้ลชามที่สอง รจนาเบิ้ลชามที่สอง แซ่บ
แซ่บ
ไป
แซ่บ
ยายจ่อยบัดนี้ อิ่มบ่ล่ะบัดนี้ อิ่มบ่เธอ โอ้ย ยกจานขึ้นโลดเธอ มันสิได้บ่เหี่ย เออ นั่นน่ะ เออ โอ้ย คักเนาะ จวดจวด ยายจ่อย จวดคักท่านผู้ชม พุ่นแล้ว เบิดเกลี้ยง เบิ้ลบ่ล่ะบัดนี้ บ่ ยายจ่อยอิ่ม รจนาเบิ้ล
กินน้ำนำมันเลยเบิ้ลบ่ได้
<laughs> อิ่มวะติ
กินนั่นกินนี่
อ้าว ขนมจีนคนละจาน ไปไผไปมันบัดนี้ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อท่านผู้ชมจ๋า คลิปหน้าพ้อกันใหม่
ว่าจะตำบักหุ่งเช้าตำแล้ว เอามาเก็บใหม่บัดนี้
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขาลงแล้ว